สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะเนาะ สวัสดีนะคะช่วงเสาร์นะคะของวันที่ 7 นะคะ กรกฎาคมนะคะ 2565 เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้นะคะก็มีแนวทางนะคะหวยล็อกมาฝากนะคะ มาฝากตอนพี่น้องนะคะขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะเพิ่นนะคะเอามาฝากตอนพี่น้องนะคะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นนะคะกับ งวดที่ผ่านมานะคะก็เขาเป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เขาเป็นตัวกลับนะคะ แต่ว่ากับเขานะคะก็ถือว่าโศกหมานกันไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะเข้านะคะเนาะนี่เนาะ ถือว่าโศกหมานกันไปนะคะ ก็มีพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ ที่ยังติดตามรอคอยนะคะเนาะ อยากได้แนวทางตัวเลขนะคะ คือว่าเนาะพี่น้อง ค่ะตั้งแต่ทางช่องเอามาลงพี่น้องสี่งวดไว้ค่ะสี่งวดบ่ค่ะเนอะ สี่งวดคือเท่าใดนะพี่น้องจำบ่ได้นะคะ ก็คือนะคะตั้งแต่เพิ่นส่งมาให้นะคะ จอบเบิ่งอยู่หลังบ้านเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายทำคลิปนี่ก็เดินดีมาหลายงวดแล้วนะคะเนาะก็จังว่าถ่ายทำคลิป ถ่ายทำคลิป3 4งวด 4งวดบ่พี่น้องประมาณนี้นะคะก็เข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะก็เข้าทุกงวด นะคะ ก็เข้าทุกงวดนะคะ ก็เลยเอามานำเสนอให้พี่น้องนะคะ อันนี้งวดที่ผ่านมาเขาเป็นตัวรองนะคะ เขาเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเขานะคะ ก็เรียกว่าหลายคู่แล้วพี่น้องตัดออกแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8คู่นะคะ แต่ว่านะคะเลขของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ยืนหลักอยู่ที่เลขวิ่งนะคะ ยืนหลักที่เลขวิ่งนะคะเนาะเพราะว่าค่ะพี่น้องมองแนวทางของเพิ่นแล้วนะพี่น้องก็คือยืนหลักอยู่ที่เลขวิ่ง ถ้าเลขวิ่งบ่พลาดพี่น้องจังใดเลขจับหลักก็คือบ่พลาดอยู่แล้ว เขาแท้แน่นอนนะคะเนาะ คือเลขวิ่งนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ก็เลยได้ประเพิ่นนะก็เลยได้ประกบคู่ออกพี่น้องก็สิว่าหลายแน่นะคะเนาะแต่ว่าหัน ว่าหลายพี่น้องเข้าก็ต้องรอโค้งสุดท้ายนะคะ รอนะคะตัวเน้นนะคะตัวตัดออกพี่น้องเหลือคัดเหลือหน่อยนะคะเนาะสำหรับผู้งบหน่อย บางคนผู้เพิ่นมีงบนะคะ เพิ่นก็ว่าบ่หลายเพียงแต่ว่า ขอให้ถูกทุกงวดก็เพียงพอจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เอากลับมาเบิ่งนำกันนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะพี่น้องก่อนสิมารับชมแนวทางนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับฉบานะคะเนาะที่ได้มีคลิปดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะ เอาค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมใหม่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องตัวดีตัวเด็ดมาฝากตอนพี่น้องนะคะนำเสนอข่าวนะคะ นำเสนอนะคะ แนวทางนะคะ มีทั้ง นะคะ คนใหม่และคนเก่านะคะเนาะมาฝากตอนอยู่เป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะทุกมือเลยพี่น้องเนาะค่ะเนาะ กดกระดิ่งไว้นะคะสิได้บ่พลาดนะคะ อันนี้นะคะพี่น้องก็คือวิ่งนะคะ เป็นวิ่งบนล่างนะคะ เข่าหนึ่งนี่มาทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็ถือว่ามานไปนะคะ เพียงแต่ในล็อกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มี17นะคะ ถ้ามี17นี่พี่น้องได้ทั้งบนทั้งล่าง สองตัวนี้แตกบนแตกล่างเลยนะคะ เอาพี่น้องมาเบิ่งงวดถัดไปนะคะเนาะ งวดถัดไปนะคะ ยังไม่ฟันเน้นให้เด้อพี่น้องค่ะ ยังพันฟันเน้นให้นะคะเนาะ วิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ7วิ่งบนล่าง7กับ8นะคะเนาะก็คือจังนะคะฉบาอธิบายพี่น้องฟังนะคะ เพิ่นสิเอาเลขวิ่งนะคะ เป็นเลขยืนหลักของเพิ่นนะคะ เลขวิ่งคือเลขยืนหลักนะคะ ถ้าเลขหลักพี่น้อง ถ้าเลขหลัก หลุดหรือว่าล่มก็คือในชุดนี้ล่มคือกันนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบอกให้พี่น้องเข้าใจง่าย ๆนะคะ ถ้าเลขหลักนะคะ เลขยืนหลักเนี่ย เลขเสาหลักของเฮานี่นะพี่น้องล่ม7กับ8ล่มก็คือเลขในชุดนี้ล่มเลยนะคะเนาะ คือแต่ว่าแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ7กับ8นะคะ ปี65นะคะ สูตรนี้ของเพิ่นนะคะก็ยังบ่พลาดนะคะสำหรับเลขยืนหลัก นะคะ เลขยืนหลักยังไม่พลาดนะคะ ถ้าเลข หลักยืนหลักบ่พลาดคือจังใดเฮาก็ถูกพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าแบบ ตามที่ฉบาเบิ่งมานะคะเนาะ ปี65นะคะสำหรับเลขวิ่งนี้ยังบ่พลาด แต่ว่าถ้าเลขยืนหลักพลาดนะคะ ก็คือเฮาจะล่มเลยนะคะ สูตรตัวนี้สิล่มไปเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็ให้พี่น้องเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อย้ำนะคะว่านำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ คนบ่มักปล่อยผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เลื่อนผ่านไปเลยนะคะสำหรับคนบ่มักนะคะ เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ บ่ต้องเบิ่งก็ได้พี่น้องคนบ่มักสำหรับคนที่เพิ่นมักนะคะ คนที่เพิ่นชอบนะคะ บางคนก็สิว่าโอ้ยตัวเลขคือหลายแท้นะคะเนาะ ตัวเลขหลายนะคะคันผู้ใดว่าบ่มีงบนะคะ ก็ รอเลขชุดตัดของเพิ่นนะคะ ถ้าผู้ใดว่า ของเพิ่นนี่ หลายพี่น้องก็ไปตามสำนักอื่นได้นะคะเนาะ บาดนี้ก็ฉบาสิอธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะคะเนาะคำว่าหวยล็อกบางคนนะคะ ที่ฉบาลงคลิปนะคะ3-4งวดที่ผ่านมานะคะหวยล็อกอะไรเยอะจังจังซี่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สิอธิบายให้ฟังคำว่าหวยล็อกในที่นี้นะคะ บ่แม่นหวยล็อกแบบ มาจากข้างในหวยล็อกที่แบบ เพิ่นล็อกไว้จังซี่บ่แม่นพี่น้องคำว่าหวยล็อกของเพิ่นนี่คือว่า เพิ่นยืนหลักคือว่ายืนหลัก7พี่น้อง อันนี้มันเป็นล็อกเนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นตารางล็อกของเพิ่น7มี7อะไรบ้างจังซี่นะพี่น้อง70 71 74 75 76 79 77เนี่ยอันนี้มันเป็นล็อกเลข7ของเพิ่นเพิ่นเลยตั้งชื่อว่าหวยล็อกนะคะ อันนี้ทำความเข้าใจนะคะเนาะก็คือ8 8ล็อกมานะคะล็อกของเพิ่นมีหยังแหน่8ติดหยังแหน่จังซี่แหมพี่น้อง อันนี้คืออธิบายให้สำหรับคนที่เพิ่นว่าล็อกอะไรนะคะ เป็นหยังคือหลายแท้ล็อกอีหยังคือเป็นแบบนี้บ่แม่นเลขล็อกก็อย่าว่าเลขล็อก อันนี้ความว่าเป็นล็อกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ล็อกของเพิ่นนะคะเฮาก็เพิ่นให้มาแบบ อันนี้ล่ะพี่น้อง ให้มาว่าเป็นหวยล็อกเพิ่นนั่นล่ะ เฮาก็พิจารณาเอา นะคะ ให้สำหรับคนที่ชื่นชอบ คนบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่าน แคปหน้าจอไว้พี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวนะคะฉบาสิมาลงนะคะ ชุดตัดให้นะคะเนาะ รอเลขตัดของเพิ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งนะคะ แต่ว่าในงวดนะคะ 96 กับเขาเนาะพี่น้องเนาะ 96 ก็เข้านะคะ 07 นี่ออกตัวที่เพิ่นวงเน้นเลยนะคะ 07 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ออกตัวรองนะคะ งวดที่ผ่านมาออกตัวรองนะคะ 07 นะคะตัวตรงนะคะก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ การนำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชื่นถ้าชอบเฮาก็แคปหน้าจอไว้บ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะ พี่น้องก็เอาลองไปพิจารณาเบิ่งก่อนในชุดเต็มนะคะ ว่ามีตัวเลขถืกใจโดนใจพี่น้องบ่นะคะเนาะ เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ มารอเบิ่งนะคะ ชุดตัดคัดเน้นของเพิ่นนะคะ ว่าสิเหลือจักคู่ให้พี่น้องนะคะ เดี๋ยวว่าสิเหลือจักคู่ให้นะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมนะคะ คลิปนี้ค่ะ มักหรือว่าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับชบานำนะคะเนาะจะได้เอาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะ ค่ะมื้อนี้นะคะ พี่น้อง มื้อนี้มีหลายสำนักนะคะ ที่สิมานำเสนอพี่น้องนะคะบ่ว่าสิมานะคะสำนักใหม่นะคะสิมาเปิดนะคะ เปิดตัวให้พี่น้องก็มีหลายนะคะ แล้วก็สำนักเก่าที่พี่น้องรอคอยนะคะก็มีหลายนะคะ อย่าพลาดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องสิได้บ่พลาดนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาขอลาพี่น้องไปก่อน ให้พี่น้องสุขหมานร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อฉบาสวัสดีค่ะ